เกิดอะไรขึ้นในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งล่าสุด ทำไมนายกถึงเน้นย้ำ3แนวทางสำคัญ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อาจกำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาคของเรา แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนายกของเราได้เข้าร่วมและกล่าวสุนทรพจน์สำคัญโดยเน้นย้ำถึง 3 แนวทางหลักในการขับเคลื่อนภูมิภาคอาเซียนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ได้มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะผู้นำและผู้แทนจากประเทศสมาชิกอาเซียนรวมถึงบุคคลสำคัญจากนานาชาติอย่างนายกรัฐมนตรีแคนาดา นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร ประธานคณะมนตรียุโรป และกรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ก็เข้าร่วมด้วย โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงใจความสำคัญของการกล่าวสุนทรพจน์ของท่านนายก โดยเริ่มต้นด้วยการขอบคุณมาเลเซียสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นการประชุมครั้งนี้ ถือเป็นเวทีพหุภาคีครั้งแรกของนายกหลังเข้ารับตำแหน่งและยังเป็นการแสดงความยินดีที่ติมอร์เลสเตได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียน ซึ่งไทยพร้อมให้การสนับสนุนติมอร์เลสเตในการเข้าสู่กระบวนการเป็นสมาชิกอย่างเต็มตัว แต่ประเด็นที่น่าจับตามองจริงๆ คือ 3 แนวทางที่นายกเน้นย้ำครับ สร้างประชาคมอาเซียนที่มั่นคงปลอดภัยสำหรับประชาชน ท่ามกลางความท้าทายที่ซับซ้อนมากขึ้นในปัจจุบันความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน โดยตรงไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมทางไซเบอร์ การหลอกลวงทางออนไลน์ หรือการค้ามนุษย์ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ไทยพร้อมทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกอย่างใกล้ชิดเพื่อรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้ โดยเฉพาะการจัดตั้งเครือข่ายความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวกรองและการปฏิบัติการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังต้องปกป้องคุณภาพชีวิตของประชาชนจากมลพิษข้ามพรมแดนภัยพิบัติทางธรรมชาติและโรคระบาด โดยการเร่งเสริมศักยภาพของศูนย์อาเซียนที่เกี่ยวข้องเช่นศูนย์อาเซียนด้านภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ เอิร์กเฟด คิดเห็นอย่างไรกับการรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่เหล่านี้ของอาเซียน บางคนอาจมองว่ายังไม่เข้มข้นพอ หรือบางคนอาจเห็นว่ามีขั้นตอนที่ซับซ้อนเกินไป ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ พัฒนาทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมและยั่งยืน ต้องบูรณาการทางเศรษฐกิจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืนข่าวดีคืออาเซียนสามารถลงนามในความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียน ATIGA ฉบับปรับปรุงและความตกลงการค้าเสรีอาเซียน จีนฉบับที่ 3 ได้ในระหว่างการประชุมสุดยอดครั้งนี้ และมีความหวังว่าจะสามารถลงนามในกรอบความตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียน DFA ได้ภายในปีหน้า แต่ตรงนี้แหละครับที่อาจมีความเห็นต่างกัน บางคนอาจมองว่า DFA จะช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลได้จริง แต่บางคนก็อาจกังวลเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมนายกยังเน้นย้ำเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนผ่านการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการลงทุนในพลังงานสะอาดโครงการโครงข่ายไฟฟ้าอาเซียน อาเซียน Power Grid รวมถึงการเงินสีเขียวเพื่อสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน เสริมสร้างสันติภาพและเสถียรภาพ ต้องยึดมั่นต่อระบบที่ตั้งอยู่บนกฎเกณฑ์เพื่อรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมทั้งส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์กับภาคีภายนอกภายใต้มุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิก AOIP ซึ่งจะช่วยสนับสนุนความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ Strategic Autonomy ของอาเซียนเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจและส่งเสริมบทบาทของอาเซียนในเวทีโลก ในฐานะพลังแห่งสันติภาพความมั่งคั่งและความก้าวหน้า คุณคิดว่า AOIP จะช่วยให้อาเซียนมีบทบาทในเวทีโลกได้มากน้อยแค่ไหน บางคนอาจมองว่าเป็นแค่กรอบความร่วมมือที่สวยหรู แต่บางคนก็อาจเชื่อมั่นว่า AOIP จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาค ในตอนท้ายนายกได้แสดงความยินดีต่อความสำเร็จในการเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซียในปีนี้ และพร้อมสนับสนุนฟิลิปปินส์ในการเป็นประธานอาเซียนปีหน้า ซึ่งเป็นปีที่อาเซียนจะขับเคลื่อน วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนคศ 2045 ร่วมกัน ในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันรับรองเอกสารการประชุมสุดยอดอาเซียนจำนวน 16 ฉบับ และมาเลเซียได้ออกแถลงการณ์ของประธานการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 แชง A Statement of the 47th ASEAN Summit จำนวนหนึ่งฉบับนอกจากนี้ยังมีพิธีส่งมอบสารแก้ไขความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียน ATIGA ฉบับที่ 2 อีกด้วย แล้วคุณล่ะครับคิดว่าแนวทางที่นายกนำเสนอจะช่วยให้อาเซียนก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไร มีประเด็นไหนที่คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยครับ